ตอนที่สามสิบสาม สุราดีไม่กลัวตรอกลึก อากับหลาน หลี่เจี้ยนเหิงขว้างปาข้าวของเสร็จแล้วก็ปิดหน้าสะอื้นไห้ เซียวจือเย่คุกเข่าหลบเศษข้าวของที่กระเด็นมาผ่านไปครู่ใหญ่หลี่เจี้ยนเหิงสงบอารมณ์ได้บ้างแล้วจึงเอ่ยว่า เจ้าลุกขึ้นเถอะไม่จำเป็นต้องคุกเข่าเช่นนี้เจ้าข้าเป็นพี่น้องกันทำเช่นนี้กลับดูเหินห่าง เซียวจือเย่ลุกขึ้นเกอเหลาแค่มีนิสัยเถรตรงเท่านั้นหลี่เจี้ยนเหิงมีท่าทางหม่นหมองปิดหน้าอยู่นานพวกเขามาขอเงินทุกสองสามวันข้าล้วนอนุมัติทั้งหมดเงินไหลออกไปดุจสายน้ำข้ายังไม่เคยพูดอะไรสักคำช่วงที่ผ่านมาข้าอกสั่นขวัญผวาอยู่ตลอดข้าวปลากินไม่ลงชีวิตไม่มีความสุขเลยบัดนี้หวาสื่อเซียนตายแล้วเจ้าเลยกำลังจะถูกประหารข้าขอใช้ชีวิตอย่างผ่อนคลายสองสามวันไปได้หรือไรเช่ออันเจ้าไม่รู้อะไรข้านั่งอยู่ตรงนี้พวกเขาต่างไม่พอใจแต่ลานี้หากมีตัวเลือกอื่นพวกเขาไม่มีทางเลือกข้าแน่นอน เขาพูดถึงตรงนี้ก็รู้สึกเสียใจอีกครั้งแต่ข้าอยากเป็นจักรพรรดิเสียที่ไหนคนที่ผลักข้ามาอยู่จุดนี้ก็คือพวกเขาบัดนี้คนที่ด่าข้าก็คือพวกเขาผู้ตรวจการของสำนักตรวจการจับตาดูข้าทั้งวันข้าแค่ออกไปชมบุปผาพวกเขายังต้องยื่นหนังสือกราบทูลตำหนิข้าด้วยภาษาบัณฑิตแค่ขันทีคนเดียวจะฆ่าก็ฆ่าไปสิแต่เขา ไห่เหรินสือเหตุใดจึงไม่ไว้หน้าข้าบ้างชั่วดีอย่างไรข้าก็เป็นจักรพรรดิของต้าโจวนะหลี่เจี้ยนเหิงยิ่งพูดยิ่งโมโหแต่บนโต๊ะไม่เหลือของให้ปาอีกแล้วเขาทุบต้นขาตัวเองอย่างขุ่นเคือง ข้าว่ามู่รู่เป็นคนเขาหาว่ามู่รู่เป็นคนชั้นต่ำพวกแม้พวกเขาเป็นคนดีสูงส่งเพียงใดแต่ก่อนตอนพวกเขาดื่มสุราบนถนนตงหลงคนพวกนี้ใครบ้างที่มิใช่ภายนอกดูดีสุดท้ายพอถอดกางเกงก็เป็นสารเลวเหมือนกันหมดมู่รู่เป็นสตรีที่คัดเลือกมาจากครอบครัวที่สะอาดบริสุทธิ์หากไม่เพราะเจ้าสุนัขเสี่ยวฟู่จือยื่นมือเข้าแทรกนางจะตกไปอยู่ในมือโจรแซ่พันได้หรือข้าเจ็บปวดจนหัวใจจะแหลกสลายอยู่แล้วหลี่เจี้ยนเหิงระบายความอัดอั้นออกมาทั้งหมดเซียวจือเย่เพียงรับฟังไม่เอ่ยอะไรรอจนเขาหยุดพูดความโมโหก็บรรเทาไปกว่าครึ่ง หากพวกเขาเห็นข้าเป็นจักรพรรดิจริงเคารพข้าสักหน่อยข้าก็ยินดีมุมานะฝึกฝนตัวเองเสด็จพี่มอบแผ่นดินอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ให้ข้าข้าเองก็อยากเป็นองค์เหนือเหอในยุครุ่งเรืองเหมือนกันหลี่เจี้ยนเหิงพูดอย่างน้อยใจแต่ไห่เหรินสือกลับดูถูกข้า เซียวจือเย่เอ่ยปากเวลานี้เองตรงกันข้ามเพราะเกิดเหลาฝากความหวังอันยิ่งใหญ่ไว้ที่ฝ่าบาทจะกล้าพูดอย่างตรงไปตรงมาเช่นนี้ฝ่าบาทจะได้รู้สึกไม่สบายพระทัยเป็นอันขาดฟังพึงรู้ว่าเหยาเหวินอี้ที่ได้ฉายาว่าหยกดิบหยวนจัวไทยเกินเหลาก็เข้มงวดกวดขันเช่นกันหลี่เจี้ยนเหิงทำท่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งจริงหรือ หยกดิบหยวนกัวเหรอหยวนกัวก็ไม่อธิบายเลยนะคืออะไรอ่ะ เซียวชิเย่ตอบว่าหากไม่ใช่วันนี้เหตุใดเกอเหล่าต้องสังหารซวงลู่ด้วยเล่าหลี่เจิ้นเหิงใคร่ครวญด้วยตัวเองครู่หนึ่งนั่นสินะ ถ้าไหเหลียงอีไม่ให้ความสำคัญกับเขาจะมาถามไถ่เขาทุกเรื่องหรือหลี่เจิ้นเหิงนึกถึงตอนเพิ่งครองราชย์ได้ไม่กี่วันไทเฮาส่งขนมหวานมาให้ไหเหลียงอีทราบเรื่องเข้าตั้งใจกำชับเขาเป็นการส่วนตัวบอกให้เขาเปลี่ยนช้อนตะเกียบทั้งหมดเป็นช้อนตะเกียบทำจากเงินไหเหลียงอีเป็นคนขึงขังทั้งยัง มิชอบคุยเล่นหัวเราะแต่ว่าเขาไม่เหมือนหวาสื่อเซียนเขาไม่มีสำนักและไม่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายมีเพียงเหยาเหวินอี้เป็นศิษย์คนเดียวเพื่อป้องกันข้อครหาแม้เหยาเหวินอี้จะมีความรู้ความสามารถถึงเพียงนั้นจบจนบัดนี้ก็ยังมิได้รับราชการเป็นขุนนางเวลาอยู่ในสภาขุนนางเขาไม่เคยจับกลุ่มแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายเหตุการณ์อะไรในลานล่าสัตว์นั้นหลิงคนพุ่งไปช่วยเหลือจักรพรรดิเซียนเต๋อก็เพียงเขาคนเดียว เขาเป็นขุนนางโดดเดี่ยวตามที่ตำราว่าไว้เถนตรงประหนึ่งหน้าผาสูงชันระหว่างหลี่เจิ้นเหิงรำลึกความหลังเซลชิเย่ก็มีความคิดเช่นกันมีคำพูดประโยคหนึ่งของหลี่เจิ้นเหิงที่พูดอย่างกระจ่างชัดแจ้งนั่นคือโลกนี้หากมีตัวเลือกอื่นวันนี้ผู้ก้าวขึ้นบัลลังก์มังกรไม่ทางเป็นเขาหลี่เจิ้นเหิงเพราะว่าแม้แต่จักรพรรดิเซียนเต๋อยังจนปัญญาบางทีหลี่เจิ้นเหิงอาจตัวเลือกเพียงหนึ่งเดียวของใต้หล้านี้ในเมื่อพวกเขาสนับสนุนเขาขึ้นมาแล้วย่อมต้องชี้แนะเขาบัดนี้ต้าโจตกอยู่ในความลำบากชีตูดูเหมือนคลื่นลมเพิ่งจะสงบแต่อันที่จริงพายุลูกใหม่กลับพัดมาอีกแล้ว ขุนนางซื่อสัตย์ภักดีที่มีไหเหลียงอีเป็นหัวหน้าต่างเฝ้ามองหลี่เจิ้นเหิงอยู่บางทีในสายตาของพวกเขาหลี่เจิ้นเหิงอาจเป็นไม้ผุท่อนหนึ่งทว่าไห่เหลียงอีกลับชูมือสองข้างสนับสนุนใช้ร่างสูงวัยของตนแบกหลี่เจิ้นเหิงไว้ต้องการให้เขายืนหยัดต่อไปต้องการให้เขาก้าวไปบนวิถีทางที่ถูกต้องต้องการให้เขาเป็นตี้หวางที่มีชื่อเสียงดีงามจนสามารถทิ้งชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ได้เซลชีเย่ไม่ถูกกับขุนนางฝ่ายบุญมาแต่ไหนแต่ไรเพราะอำนาจส่วนกลางของชีตูหวาดระแวงอำนาจทางฐานของชายแดนคนเหล่านี้ก็คือกรงขังที่มองไม่เห็นที่พันธนาการเขาไว้ที่นี้ทั้งยังเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้ต้าโจยังสามารถก้าวเดินต่อไปอย่างกระโผกกระเพกจบจนวันนี้ขุนศึกไม่กลัวความตายเพราะมิอาจกลัวขุนนางฝ่ายบุญไม่กลัวความตายเพราะว่ามีสติ หลี่เจิ้นเหิงเจอแต่คนประจบสอพอจนชินกำลังต้องการอาจารย์ที่สามารถชี้ข้อบกพร่องของเขาอย่างไว้หน้าดังเช่นไหหลิงอีทำอยู่พอดีถึงอย่างไรแม่นางมู่ก็ไร้ฐานะหากพระบาททรงมีใจตัวนางจริงมิสู้เจอจาเกอเหลาให้ดีต้าโจกำลังต้องการผู้สืบบัลลังก์ขอเพียงฝ่าบาทเปิดเผยจริงใจเกอเหลาไม่ทางกลบเกลื่อนบ่ายเบี่ยงแน่นอนสุดท้ายเซียวชีเย่พูดส่วนจี้เหลยกับพันหรูกุ้ยได้ยินว่าศาลยุติธรรมยังไม่ได้ตัดสินหรือตอนนี้ในใจหลี่เจิ้นเหิงนึกถึงแต่ความดีไห่เหลียงอีจึงพยักหน้าอย่างไม่ใส่ใจเทียบบัญชีดูแล้วไม่ตรงยังต้องพิจารณาซ้ำอีก เสินเจ๋อชวนเขี่ยแถบผ้าออกจากไข่มุกตัวอักษรแช่น้ำจนเลือนรางไม่ชัดเจนเขาเผาแถบผ้าทิ้งทุกการกระทำของเซียวชิเย่เมื่อคืนปรากฏตรงหน้าเขาบางทีคนพวกนี้อาจคลำเจอไข่มุกตะวันออกแต่เป็นไม่ได้ไปไม่ได้ที่เขาจะเห็นว่าข้างในเขียนอะไรบ้างทว่าเซียวชิเย่ก็เกิดความสงสัยแน่นอนคำถามของเขาบนเขาเฟิงซานเสินเจ๋อชวนตอบผิดเสียแล้วเซียวชิเย่บอกเขาแม้กระทั่งที่มาที่ไปของบัญชีทหารรักษาพระองค์จุดประสงค์เพื่อรอให้เขาเปิดเผยความจริงกระนั้นเขากลับปฏิเสธเสียงแข็ง เสินเจ๋อชวนต้มยาดื่มรวดเดียวหมดรสชาติขมแผ่ไปในโพรงปากเขาทนรับความทรมานเช่นนี้เหมือนการย้อนรำลึกถึงความเจ็บปวดทุกวันทุกคืนสุดท้ายก็ยิ้มหยันตัวเองเช็ดปากและเอนกายลงนอนเขาฝันอีกแล้วหลุมยุบฉาสือในความฝันยังคงมีความหนาวพัดหวีดหวิวแต่ความหนาวมีลมหนาวพัดหวีดหวิวเขาไม่ได้นอนอยู่ข้างล่างแล้วแต่ยืนอยู่ขอบหลุมคนเดียวก้มหน้ามองทหารสามหมื่นนายดิ้นรนเอาชีวิตรอดเหมือนมดอย่างไรอย่างนั้นทหารม้าเปียนซาวนเวียนอยู่รอบหลุมยุบเหมือนคลื่นสีดำในรัตติกาลอันมืดมิดพวกเขากรูกันเข้ามาอย่างมืดฟ้ามัวดินกลืนกินโอกาสรอดของทหารรักษาการจงปัวทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นลานประหาร มือข้างหนึ่งยื่นออกจากกองกระดูกดูเหมือนคลื่นน้ำปั่นป่วนจี้มู่มีสภาพเหมือนหุ่นเชิดเขายืดลำตัวครึ่งท่อนบนให้เต็มไปด้วยลูกธนูขึ้นมาร้องเรียกเสินเจ๋อชวนเสียงสะอื้นพี่พี่เจ็บเหลือเกินเสินเจ๋อชวนเหมือนดินปั้นไม้สลักขยับตัวไม่ได้เปล่งเสียงไม่ออกเขาหายใจรัวเร็วเหงื่อเย็นหลั่งไหลประหนึ่งสายฝนฝัด ฟันขบกันแน่นทหารม้าเปียนซาที่เป็นหัวหน้าสวมหมวกเกราะเส้นผมได้ปลิวไปตามลมเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานเมื่อฝันร้ายนี้ฉายซ้ำทุกวันทุกคืนเขายกแขนขึ้นชี้เป็นหลุมยุบเบาๆลูกธนูข้างหลังพุ่งลงไปดุจฝูงตั๊กแตนปักลงบนร่างกายคนอย่างหนาแน่นแทงทะลุเนื้อหนังทำให้โลหิตซ่านกระเซ็น หิมะตกหนักเปลี่ยนเป็นสีแดงเช่นกันเสินเจ๋อชวนมองจี้มู่ที่อยู่ท่ามกลางโลหิตถูกคลื่นสีแดงเหนียวเหนอะกลืนกินไป มือเขาเยียบเย็นโลหิตก็เย็นเยียบเช่นกัน <coughs> จิบน้ำชา เสินเจ๋อชวนตื่นนอนเขาลุกขึ้นเหมือนมีอะไรเกิดขึ้นทางนั้นหันหลังให้แสงสว่างที่ส่องมาจากทางหน้าต่างก้มศีรษะครู่หนึ่งก่อนจะลงจากเตียงไปสวมเสื้อผ้า องครักษ์ที่แฝงตัวอยู่ภายในเรือนเห็นเสินเจ๋อชวนออกจากห้องกินข้าวและไปอาบน้ำครึ่งชั่วยามต่อมาองครักษ์ที่คอยจับตาดูเขาโดยไม่กระพริบตาถามคนข้างๆฉะนั้นเขาจึงไม่ออกมาเสียทีสองคนสบตากันต่างมีลางสังหรณ์ไม่ดีตอนองครักษ์บุกเข้าไปในห้องน้ำเห็นเพียงเสื้อผ้าที่วางพับไว้อย่างเป็นระเบียบส่วนเสินเจ๋อชวนหายตัวไปแล้ว อีกด้านหนึ่ง ซีหงเฉียนเหมาหอปู้เอ้อชวนคนมาดื่มน้ำชาเขานั่งนั่งอยู่และรู้สึกปวดท้องจึงลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำเพิ่งออกจากประตูเดินอยู่บนระเบียงทางเดิมกี่ก้าวถูกคนตบตัวหนึ่งที ซีหงเฉียนหันกลับไปเกือบถอยหลังไปหลายก้าวเอ่ยถามไฉนเจ้าไฉนเจ้าจึงโผล่มาเงียบๆหมู่นี้มีเรื่องราวมากมายเสินเจ๋อชวนเทน้ำชาได้เย็นชืดทิ้งศาลยุติธรรมต้องพิจารณาคดีซ้ำจี้เหลยกับพันรูกุ้ยยังไม่ถูกตัดสินโทษเสียทีนั่นคงเพราะหายเลียงอีกับเซี่ยจิงจัวล้วนไม่สามารถง้างปากสองคนนี้ได้กระมังสีหงเสียนเหลียวซ้ายและขวาพูดเสียงเบาว่า เจ้าจะฆ่าจีเหลยหรือแต่ภายใต้สายตาผู้คนมากมายเจ้าทำอย่างไรได้เรื่องของฝ่ายหวา ฝ่ายหัวส่งผลกระทบใน ในวงกว้างคนที่กลัวจะเดือดร้อนเพราะพวกเขาสองคนมีมากเกินไปเพื่อป้องกันให้พวกเขาตายอย่างไร้สาเหตุไห่เหลียงอีสั่งคนเฝ้าไว้อย่างแน่นหนาเจ้าลงมือไม่ได้ดอกข้าไม่ลงมือสอนเจ้าชวนคลี่ยิ้มให้สี่หงเสียนแต่ข้ามีวิธีทำให้จีเหลยเปิดปากสี่หงเสียนมองเขาครู่ใหญ่ยกป้าน้ำชาบรินน้ำชาให้เขาวิธีใดหรือเสนเจ้าชวนจิบน้ำชาให้ข้าพบจีเหลย จี้เหลยถูกทรมานติดต่อกันหลายวันยามนี้สวมเครื่องจองจำในห้องขังในสภาพผมเผ้ายุ่งเหยิงเขาได้ยินเสียงคนเดินมาจากนั้นประตูห้องขังถูกเปิดมีคนใช้ผ้าครอบศีรษะเขาลากตัวเขาออกไปจี้เหลยถูกผลักขึ้นไปบนรถม้าผ่านไปครู่หนึ่งเขาถูกลากตัวลงไปโยนไว้บนพื้นรอบด้านเงียบสงบมีเพียงเสียงหยดน้ำหยดตรงมุมกำแพงจี้เหลยลุกจากพื้นถามทั้งที่ยังมีผ้าดำคลุมศีรษะอยู่ใครอะ หยดน้ำลงมาน้ำหยดลงมาและกระเซ็นออกไปไม่มีผู้ใดตอบเขาจี้เหลยรู้สึกหนาวเยือกที่สันหลังเขาใช้แขนยันพื้นถามอย่างเชิงอีกครั้งไห่เกอเหล่าหรือทว่ายังคงไม่มีใครตอบลูกกระเดือกจี้เหลยขยับไปมาคันเข่าไปข้างหน้าและชนกับลูกกรงเหล็กเขาคลำดูและประคองร่างไว้ร้องตะโกนไม่ใช่ไห่เกอเหลา ก็ต้องเป็นเซี่ยซิวจัววันนี้ทรมานข้าด้วยวิธีการใดอีกอยากทำอะไรก็เชิญลงมือสิ พูดสิทำไมไม่พูดเล่าเป็นใครใครกันแน่เจ้าคิดจะทำอะไรจะคิดว่าเจ้าไม่พูดข้าก็จะกลัวหรือข้าไม่กลัวข้าไม่กลัวจี้เหลยก้มศีรษะถูแขนตัวเองเพื่อเลื่อนผ้าออกเขากรอกตาไปมาก็มองเห็นเสินชวนนั่งอยู่บนเก้าอี้ตรงหน้าเสินเจ๋อชวนสวม ชุดสีฟ้านวลแขนวางที่บนเท้าแขนฝ่ามือยันใบหน้างดงาม จับจ้องเขาอย่างไร้อารมณ์จี้เหลยเปล่งเสียงหัวเราะออกมาจากลำคอเขาเกาะลูกกรงเบียดหน้าเข้ามาเอ่ยน้ำเสียงอันตรายเป็นเจ้าเองหรือสุนัขจรในจงปัวเดรัจฉานต่ำช้ามาหาอาจารย์อาของเจ้าทำไมล่ะจะมาล้างแค้นแทนจี้กังหรือล้างแค้นในตัวเจ้าเอง เสินเจ๋อชวนปรีปากเอ่ยวาจาสักคำรอยยิ้มลดเลือนไปจากดวงตาที่เปี่ยมอารมณ์ความรู้สึกคู่นั้นเหลือเพียงการจับจ้องอย่างหนักอึ้งมืดมนเจ้าเลยถึงขั้นมองเห็นความเกลียดแค้นในนั้นด้วยซ้ำเขารู้สึกว่าคนนั่งอยู่ตรงหน้านั้นไม่ใช่คนที่มีเลือดมีเนื้อแต่เป็นสุนัขจรตัวหนึ่งที่หิวโซจนเริ่มกัดกินเลือดเนื้อคนจี้เหลยแววตาหม่นลงเอ่ยอย่างเคียดแค้นว่าสกุลจี้ไร้ทายาทคนที่ทำให้จี้กังต้องสูญเสียสิ่งสำคัญในชีวิตไปก็คือเจ้าเจ้ามองข้าทำไมเสินเจ๋อชวนคนที่สังหารจี้มู่คือพวกเจ้าสกุลเสินคนที่ย่ำยีหวาพิงถิงก็คือพวกเจ้าสกุลเสินเจ้ามีชีวิตอยู่มานานถึงเพียงนี้เจ้าเผชิญหน้ากับตัวเองได้อย่างไรเจ้ามันผีร้ายที่มีชีวิตอยู่ภายใต้ความคับแค้นใจของวิญญาณหลายหมื่นดวงเจ้าเป็นคนสืบต่อความอัปยศของเสินเว่ยเจ้ามันสมควรถูกแล่เป็นพันเป็นหมื่นชิ้นเจ้าเลยหัวเราะเบาๆท่าด้วยท่าทางคลุ้มคลั่ง <laughs> เจ้าคิดว่าข้าจะกลัวเจ้าหรือไอ้ลูกนอกคอกที่ไม่มีใครเอาพอถอดกางเกงออกแล้วติดตามเสี่ยวเออเจ้าก็ได้มีชีวิตที่ดีงั้นหรือ <laughs> สวนเจ้าชวนหัวเราะเช่นกันเสียงหัวเราะจีเหลยค่อยๆหยุดลงและพูดเสียงเย็นหน้าขันงันหรือสภาพของข้าวันนี้คือสภาพของเจ้าในวันข้างหน้าเสินเจ๋อชวนวางขาลงเอนกายพิงพนักเก้าอี้อย่างครุ่นคิดน่ากลัวเหลือเกินยามเขาเอ่ยปากน้ำเสียงเจียแววเสียดสีเล็กน้อยผีร้ายลูกนกคอกสุนัขจรเดรัจฉานเสินเจ๋อชวนลุกขึ้นย่อตัวลงนอกลูกกรงค่อยๆหัวเราะเสียงเบากับจีเหลยจากนั้นพูดอย่างคลุ้มคลั่งเก็บกลั้นเจ้าผู้ถูกนั้นล้วนเป็นข้าทั้งหมดข้าคือผีร้ายที่คลานออกมาจากหลุมยุบฉาสือลูกนกคอกเหลืออยู่เสินเว่ยหลังจากเขาเผาตัวเองตายสุนัขจรที่ไม่มีบ้านให้กลับเดรัจฉานที่ผู้คนกลด่าประณามเจ้าเข้าใจถึงเพียงนี้ เจ้าเข้าใจข้าถึงเพียงนี้อาจารย์อาข้าดีใจเหลือเกินจี้เลยสั่นตัวสั่นอย่างไม่อาจควบคุมเสินเจ๋อชวนปลายตามองเขาแววตาอะไรยิ่งกว่าเขาในอดีตราวกับภายใต้เปลือกอันงดงามนี้คนได้ตายไปแล้วที่เหลือยังมีชีวิตอยู่เป็นเพียงสัตว์ไม่รู้ชื่อแซ่ตัวหนึ่ง ห้าปีก่อนเสินเจ๋อชวนขยับเข้าไปใกล้ลูกกรงพิจารณาสีหน้าหวาดหวั่นอันจี้เลยและเอ่ยเสียงเบาคนที่คุกเข่าอยู่ตรงนี้คือข้าวันที่เจ้าส่งข้าเข้าไปในวัดเจ้าจุ้ยจะพูดข้าว่าอย่างไรนะ จี้เหลยลำคอเกร็งแน่นเขาอยากตอบแต่กลับพูดไม่ออกข้าตั้งใจรำลึกถึงบุญคุณของทุกคนเสมอเสินเจ๋อชวนพูดอย่างจริงใจทุกวันทุกคืน จบตอนอากับหลานสามสิบสาม